สวัสดีครับ วันนี้ชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 เรามาเจอกันในเรื่องการบวกเศษส่วนนะครับ ไปดูซิว่าการบวกเศษส่วน มีกี่วิธี และแต่ละวิธี บวกมีวิธีการบวกเศษส่วนอย่างไรนะครับ การบวกเศษส่วนแบ่งออกเป็น2กรณี กรณีที่1คือนะครับกรณีที่ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันทำยังไงนะครับ กรณีที่1คือตัวส่วนเท่ากัน กรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับนำตัวเศษบวกกันโดยที่ตัวส่วนคงเดิม นะครับ กรณีที่2กรณีที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับตัวส่วนมันไม่เท่ากันเราก็ต้องทำตัวส่วนให้ เท่ากันก่อน ทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วก็นำตัวเศษบวกกันโดยที่ตัวส่วนยังคงเดิมนะครับอันนี้เราจะเน้นกันในกรณีที่2นะครับชั้นนี้เราจะเน้นกันในกรณีที่2ที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน นะครับ มาทบทวนกันหน่อยนะครับกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันทำยังไงนะครับ หาผลบวกของเศษ1ส่วน8บวกกับเศษ3ส่วน8นะครับ เวลาทำเราเห็นแล้วว่าตัวส่วนของเราเป็น8เท่ากัน นะครับเป็น8เท่ากัน ฉะนั้นตัวส่วนของเราเท่ากันก็นำตัวเศษบวกกันได้เลยโดยที่ตัวส่วนคงเดิมนะครับ ก็นำ1บวกกับ3นะครับตัวส่วนเป็น8เหมือนเดิมเอาตัวส่วนมาแค่1ตัวพอนะครับเอาตัวส่วนมาแค่1ตัวพอ นะครับเอา1บวก3ได้ผลลัพธ์เป็น4นะครับ1บวก3ผลลัพธ์เป็น4ก็เลยได้ผลลัพธ์เป็นเศษ4ส่วน8แต่เศษ4ส่วน8ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมีจำนวนนับที่หาร4และ8ได้ลงตัวพร้อมกันในที่นี้เอา4มาหารนะครับเอา4มาหาร4แล้วก็เอา4มาหาร8ก็กลายเป็น1ส่วน2นะครับได้ผลลัพธ์เป็น1ส่วน2เศษ1ส่วน2เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ มาทบทวนกันอีกสักข้อนะครับหาผลบวกของเศษ5ส่วน12บวกกับเศษ7ส่วน12นะครับก็ส่วนเท่ากันนะครับก็เอาตัว เศษบวกกันได้เลยเอา5บวกกับ7นะครับ5บวกกับ7ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่5บวก7ผลลัพธ์เป็น12นะครับตัวส่วนเป็น12เอามาแค่1ตัวพอนะครับก็จะได้เศษ12ส่วน12เศษ12ส่วน12ถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเหมือนกันแบบนี้นะครับเราตอบ1นะครับเราตอบ1ข้อนี้ก็เลยมีผลลัพธ์เป็น1นั่นเองนะครับตอบ1นะครับ มาดูเรื่องที่เราจะเรียนกันในชั้นนี้คือการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยวันนี้คุณครูจะสอนการทำตัวส่วนให้เท่ากัน 2 กรณี 2 วิธีคือ วิธีที่ 1 ใช้ตารางการคูณนะครับ มาดูซิการใช้ตารางการคูณเป็นยังไงนะครับเศษ3ส่วน5บวกกับเศษ5ส่วน6เราก็ไปสร้างตารางการคูณนะครับ สร้างตารางการคูณแบบนี้นะครับ ใส่เครื่องหมายคูณบนมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็เอาตัวส่วนมาใส่ตัวส่วนของเรามี 5 แล้วก็ 6 นะครับ เริ่มคูณด้วย 2 5คูณ2ได้ 10 6คูณ2ได้ 12 ยังไม่เท่ากันนะครับ เอาไปคูณต่อด้วย 3 5คูณ3ได้ 10 5 6คูณ3ได้ 18ยังไม่เท่ากันอีก เอาไปคูณต่อด้วย 4นะครับ คูณต่อด้วย 4 5คูณ4ได้ 20 ยังไม่นะครับ ยังไม่เท่ากัน6คูณ4ได้ 24ก็ยังไม่เท่ากันอีกนะครับ ก็ไปคูณต่อด้วย 5 นะครับ5คูณ5ได้ 20 5 6คูณ5ได้ 30นะครับก็ยังไม่เท่ากันอีก ก็คูณต่อไปอีกครับ คูณต่อด้วย 6 5คูณ6ได้ 30เจอแล้วผลลัพธ์เท่ากันแล้วนะครับ คือ 30 นั่นเองนะครับ 30 ตรงนี้ นั่นหมายความว่าจะต้องทำตัวส่วนให้เป็น 30 นะครับ มาดูเศษ3ส่วน5 5ทำให้เป็น 30 โดยการคูณ 6 ข้างบนนะครับ ข้างบน 3 ก็ต้องคูณด้วย 6 นะครับเศษส่วนตัวข้างหลัง เศษ5ส่วน6ตัวนี้นะครับ เศษ5ส่วน6 6ให้เป็น 30ทำให้เป็น 30 โดยการคูณ 5 ทั้งเศษและส่วนนะครับ3คูณ6ได้18 5คูณ6ได้30นะครับ บวกกับ5คูณ5ได้25 6คูณ5ได้30นะครับ พอตัวส่วนเท่ากันแล้วก็จับตัวเศษบวกกัน เศษ18บวก25ได้43ส่วน30นะครับ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ และก็ยังเป็นเศษเกินนะครับ ตัวข้างบนเนี่ย ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน จะต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับทำให้เป็นจำนวนคละทำยังไงนะครับ ก็ใช้การหารหรือไม่ก็ท่องสูตรคูณนะครับ ท่องสูตรคูณเอาก็ได้นะครับ สูตรคูณแม่30นะครับ หรือใช้การหารนะครับ ถ้าใครยัง ไม่ถนัดการแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนักเรียนก็ไปย้อนดูคลิปนะครับการสอนนะครับ วิธีการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละหรือไม่ก็เสิร์ชหาใน YouTube นะครับ คราวนี้ก็ตัวส่วนมันจะเป็นเหมือนเดิมนะครับตัวส่วนเป็น30เหมือนเดิม30คูณเท่าไหร่ได้43มีไหมนะ31เป็น30 32เป็น60เอา2ไม่ได้2เกินแล้วเอาแค่1นะครับ31เป็น30ใส่ผลลัพธ์การคูณอยู่ข้างหน้านะครับ30คูณ1เป็น30ขาดเท่าไหร่จะถึง43ก็ขาดอยู่13นะครับก็ได้คำตอบเป็น1เศษ13ส่วน30ก็ตอบนะครับตอบ1เศษ13ส่วน30นั่นเองนะครับ โอเคไปดูวิธีที่2วิธีที่2การคูณด้วยตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่งนะครับทำยังไง เศษ3ส่วน5บวกกับเศษ6ส่วนขออภัยครับเศษ5ส่วน6นะครับ นักเรียนก็ สังเกตนะครับเศษ3ส่วน5ตัวแรกตัวส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือ6ก็คูณ6ทั้งเศษและ ส่วนนะครับต่อมาก็บวกกับเศษ5ส่วน6 6ตัวส่วนอีกจำนวนหนึ่งคือ5ก็คูณ5ทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับคูณ5ทั้งเศษและส่วน นะ ก็คูณไป3คูณ6ได้18 5คูณ6ได้30บวกกับ5คูณ5ได้25ส่วน6คูณ5ได้30นะครับ ตัวส่วนเป็น30เท่ากันนะครับเวลาคูณจะต้องได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับที่ตัวส่วนผลลัพธ์จะต้องเป็นตัวเลขเดียวกันเป็นจำนวนเดียวกันอย่างข้อนี้เป็น30นะครับเพราะเราต้องการทำตัวส่วนให้เท่ากัน ก็จับตัวเศษบวกกัน18บวก25ส่วน30ก็เอามาแค่1ตัวพอนะครับบวกกันก็จะได้เศษ43ส่วน30เห็นไหมผลลัพธ์เหมือนเดิมเลยนะครับได้เศษ43ส่วน30มันเป็นเศษเกินนะครับมันเป็นเศษเกินฉะนั้นก็ทำเป็นจำนวนคละทำเป็นจำนวนคละก็จะได้จำนวน1เศษ13ส่วน30นะครับผลลัพธ์เหมือนกันนะครับผลลัพธ์เหมือนกันข้างล่างกับข้างบนเนี่ย วิธีที่1ใช้ตารางการคูณก็ตอบ1เศษ13ส่วน30นะครับ หรือวิธีที่2นะครับการคูณด้วยตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่งก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามผลลัพธ์จะเท่ากันนะครับ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่าง นะ หาผลบวกของเศษ10ส่วน15บวกกับเศษ1ส่วน9นะครับอันนี้เราจะใช้ตารางการคูณก่อน บวกกับเศษ1ส่วน9นักเรียนก็ไปสร้างตารางการคูณขึ้นมาครับสร้างตารางการคูณขึ้นมา ในกระดาษทดก็ได้นะครับในกระดาษทดใส่เครื่องหมายคูณเอาตัวส่วนมาใส่มี15กับ9เราไม่รู้ว่าเราจะต้องคูณไปเท่าไหร่นะครับสร้างไว้เผื่อนะเอาไปคูณได้2 15คูณ2ได้30 9คูณ2ได้18ยังไม่เท่ากันนะครับเอาไปคูณ3นะครับ15คูณ3ได้45 9คูณ3ได้27นะ27ก็ยังน้อยกว่า45อยู่เอาไปคูณ4ต่อนะครับคูณ4 15คูณ4ได้เท่าไหร่ได้60นะครับ9คูณ4ได้36นะครับก็ยังไม่เท่ากันอีกเอาไปคูณเท่าไหร่คูณ5นะครับคูณ5 9คูณ5ขออภัยครับเอา15คูณ5 15คูณ5ได้เท่าไหร่15คูณ5ได้75 9คูณ5ได้45คราวนี้ดูมันมีผลลัพธ์ที่เท่ากันแล้วนะครับมีผลลัพธ์ที่เท่ากันแล้วก็คือ45ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ นั่นก็คือทำตัวส่วนให้เป็น45นั่นเองนะครับ เศษ10ส่วน15 15เอาไปคูณ3นะครับจึงจะได้45ก็คูณทั้งเศษและส่วน บวกกับเศษ1ส่วน9 9ตัวนี้ทำให้เป็น45โดยการเอาไปคูณ5นะครับคูณ5 10คูณ3ได้30ข้างล่าง15คูณ3ได้45บวก1คูณ5ได้5นะครับ9คูณ5ได้45ตัวส่วนเท่ากันหยิบตัวเศษบวกกัน30บวก5ตัวส่วนคงเดิมเป็น45ครับได้ผลลัพธ์เป็น35ส่วน45นะครับ ตรงนี้นะครับ35ส่วน45ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับ โดยการเอาแม่ สูตรคูณแม่ 5 หารออกนะครับเอา 5 มาตัดทอน 5 7 35 5 9 45 ก็เลยได้ผลลัพธ์เป็นเศษเท่าไหร่ เศษ7ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะไม่มีจำนวนไหนที่มาหาร 7 และก็ 9 ได้ลงตัวพร้อมกันทั้ง2จำนวน ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ เศษ7ส่วน9นะครับโอเค ไปดูวิธีที่2วิธีที่2คือการคูณด้วยตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่ง เขาทำยังไงนะครับ ก็เศษ10ส่วน15โจทย์เดิมนะครับแต่คนละวิธีนะครับบวกเศษ1ส่วน9เท่ากับ เศษ10ส่วน15นะครับ15ตัวนี้ตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่งคือ9ก็ไปคูณด้วย9ทั้งเศษและก็ส่วนนะครับ บวกกับเศษ1ส่วน9 9ตัวนี้ตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่งคือ15ก็คูณ15ทั้งเศษและก็ ส่วนนะครับการใช้วิธีนี้การคูณด้วย ตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่ง มันจะได้เลขที่ค่อนข้างเยอะนะครับคนที่จะทำวิธีที่2จะต้อง คูณเลขให้แม่นนะครับแล้วก็ตัดทอนเลขให้เก่งๆนะครับจะเหมาะกับวิธีที่2นะครับ10คูณ9เป็น90ครับ15คูณ9เป็น135ครับ เอามา บวกกับ ตัวนี้1คูณ15ได้15นะครับ9คูณ15ได้135ตัวส่วนเท่ากันนะครับจับตัวเศษบวกกันนะครับเอาข้างบนบวกกัน90บวก15ส่วน135 90บวก15เป็นเท่าไหร่เป็น105ส่วน135ครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับยังเพราะมี จำนวนนับที่มาหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวพร้อมกันนะครับนั่นก็คือ5นั่นเองนะครับลองเอา5มาหารดูนะ5เท่าไหร่ได้105 5 2เป็น10 5 1เป็น5 5เท่าไหร่ได้135ก็5 2เป็น10เหลือ3 35 5 7 35 ได้ 21 ส่วน 27 มีอะไรอีกไหมที่ทอน 21 แล้วก็ 27 ได้ลงตัวอีก เอามาหารทั้งสองตัวนี้ได้ลงตัวพร้อมกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแม่ 3 นะครับ แม่ 3 3 7 21 3 9 27 นะครับ ก็เลยตอบเท่าไหร่ ตอบเศษ9เอ้ย ขออภัยครับ ตอบเศษ7ส่วน9เห็นไหม ผลลัพธ์เหมือนกันเลย ตอบเศษ7ส่วน9ทั้งวิธีที่ 1 และก็วิธีที่ 2 แต่วิธีที่ 2 จะ ผลลัพธ์เป็นตัวเลขค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องใช้วิธีการตัดทอนนะครับ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ สรุปนะครับวันนี้การบวกเศษส่วนนะครับสรุปนิดนึงการบวกเศษส่วน มี 2 วิธีนะครับ มี 2 วิธี มี 2 กรณี กรณีที่ 1 คือตัวส่วนเท่ากัน ถ้าตัวส่วนเท่ากันจับตัวเศษบวกกันได้เลยนะครับ โดยที่ตัวส่วนคงเดิม แต่กรณีที่ 2 ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับทำตัวส่วนให้เท่ากันมี 2 วิธีนะครับ ที่คุณครูมอสสอนไปก็คือตารางการคูณ ตารางการคูณ กับอีกอันนึงคือคูณด้วยตัวส่วน คูณด้วยตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่งนะครับ พอตัวส่วนเท่ากันก็จับตัวเศษบวกกัน แล้วก็ตัวส่วนคงเดิมนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับ เรื่องการบวกเศษส่วนนะครับ ก็ครูมอสก็อธิบาย ยกตัวอย่างทั้งหมด 4 ตัวอย่างนะครับ ก็ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับจำนวน 5 ข้อทำเฉพาะข้อที่เป็นการบวกนะครับ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 7 นะครับ แล้วก็ข้อ 11 นะครับ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 6 ข้อ 7 และก็ข้อ 11 นะครับ ทั้งหมด 5 ข้อนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอการสอนการบวกเศษส่วนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กลับไปทบทวนนะครับ มันฝึกฝนทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ เราก็จะชำนาญเองนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูมอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ